ถ้าเป็นชาวนาที่แตกต่างจากชาวนาในละแวกนั้นอีกประการหนึ่งนอกจาก ผืนนาของท่านจะมีแต่ข้าว แล้วก็ให้ร่มเงากับข้าวทุกรวง ยามที่ท่านขี่หลังควายไปเนี่ยความคิดคำนึงท่านก็แตกต่าง จาก ชาวนาในละแวกนั้นและ บางทีอาจจะแตกต่างจากชาวนาทุกๆคนในโลกก็ได้ อาจจะนะจ๊ะ ครูไม่ใหญ่ใช้คำว่าอาจจะ คือท่านขี่หลังคาราบาวดำไปเนี่ย ขี่หลังควายไปท้องนา เช้าเห็นดวงตะวัน ดวงอาทิตย์ขึ้น จากขอบฟ้าเนี่ย ความคิดคำนึงท่าน อยากจะขี่ควายให้ไปถึงดวงตะวันดวงนั้น เย็นกลับมาคิดอีกหนหนึ่ง ยามอาทิตย์อัสดง อยากจะ ขี่ควายเนี่ยไปถึงดวงตะวัน คิดอยู่ในใจนะไม่กล้าจะไปบอกใครหรอก เดี๋ยวเขาจะหาว่าเวอร์ แต่ท่านมาเล่าให้ครูไม่ใหญ่ฟัง ตอนไปเจอท่านใหม่ๆเมื่อ ไม่กี่วันก็คุ้นกันแล้วไม่รู้เป็นยังไงกับท่านเนี่ยจะคุ้นเร็ว กว่าใครทั้งนั้นเลยนะ ท่านก็ทำอย่างนี้เป็นประจำ มีความคิดคำนึงเรื่อยๆดวงตะวันนี่ท่านมองเห็นได้นะ แต่อีกความคิดคำนึงหนึ่งเลย ที่แม้สิ่งที่เห็นไม่ได้แต่ก็จะไปให้ถึง อีตรงนี้เนี่ย เรื่องมันก็มีอยู่ว่า พ่อของท่านเนี่ย ก็เหมือนชาวชนบททั่วไป บางคน ที่วัดก็เข้าเหล้ากินอาจจะเป็นส่วนมากด้วยซ้ำไป วัดก็เข้าเหล้าก็กินทำบุญตามประเพณีนิยมก็ไม่ได้รู้ เรื่องบาปบุญคุณโทษอะไรอย่างชัดเจน แต่ก็ทำไปตามประเพณีเพราะเห็นปู่ย่าตายายทำมาไง ตัวก็ทำกันไปอย่างนั้น ท่านจะดื่มเหล้าวันละ10 สตางค์สมัยก่อน อาจารย์10 สตางค์แต่ว่าเข้าพรรษาหยุด อย่างนี้ ก็ทำกันอย่างนี้เรื่อยๆมา ทีนี้เวลา ดื่มเหล้าไปแล้วเหล้าเนี่ยมันไม่เหมือนน้ำอโนดาต เป็นน้ำฝน ไอ้ตรงนี้คือความแตกต่างของเหล้ากับไอ้น้ำสะอาดดีๆไอ้เครื่องดื่มแอลกอฮอล์คือดื่มก็แล้วมันมึนมันเมา แล้วมันก็เปลี่ยนนิสัย คือพอเหล้าเข้าไปในร่างกายมนุษย์แล้วเนี่ย มันก็จะไปจัดระบบความคิดใหม่ จากคิดดีๆให้แปรปรวนเป็นคิดไม่ดี จากพูดดีๆก็แปรปรวนเป็นพูดไม่ดีจากที่ทำดีๆก็ แปรปรวนทำให้กระทำในสิ่งที่ไม่ดี เห็นไหมจ๊ะ คิดดีพูดดีทำดีสูญเสียไปหมดเมื่อเหล้าเข้าปากไป แต่เดิมท่านก็เป็นคนเงียบๆเฉยๆแต่ถ้าเหล้าเข้าปากเมื่อไหร่แล้วก็ชอบเจรจา และผู้ที่ชอบเจรจาคู่ กับท่านมากที่สุดคือคู่ชีวิตของท่าน แม่ของยายนั่นแหละหรือภรรยาของพ่อของท่านนั่นแหละ ก็จะเป็นคู่ที่ ประลองฝีปากกันอยู่เรื่อยๆก็จะเลิกกันเลยเนี่ย ก็จะเป็นคู่ต่อสู้กัน ในเรื่องฝีปาก ก็ ถกเถียงกันไปเถียงกันมากันไปเรื่อยๆเลย แต่ประโยคเด็ดประโยคหนึ่งที่ ทำให้ พ่อเนี่ยแทบจะส่างเมา คือประโยคเด็ดจากแม่ของยายที่ว่า ไอ้นกกระจอก คือถ้าเรียกนกอินทรีก็จะหมดเรื่อง ไอ้นกกระจอกมาอาศัยรังเขาอยู่ คือพ่อนะมีฐานะ ต่ำกว่าแม่ แม่มีฐานะสูงกว่า คือพ่อแต่งงานแล้วพ่อก็มาอยู่ด้วย จริงๆก็คงต้องการมาให้ความอบอุ่นในครอบครัวของแม่ แต่ว่าถ้าไม่เมาแม่ก็จะไม่พูด เวลาถ้าพ่อไม่เมาแม่ก็จะไม่พูดกับพ่ออย่างนี้ ถ้าพ่อพูดอะไรก็แล้วแต่ถ้าใช้ประโยคอื่นแล้วเปล่าประโยชน์ถ้าประโยคนี้หยุด ไอ้นกกระจอกเห็นไหมจ๊ะมาอาศัยรังเขาอยู่หยุดหมด แต่ก็ไม่มีคำใดที่หยาบไปกว่านี้ ก็มาคือคำหยาบมาสิ้นสุดประโยคนี้ แล้วหลังจากนั้นก็แปลว่าส่างเมาแล้วก็เลิกกัน ทีนี้ก็ถ้าถึงประโยคนี้ทีไรพ่อก็จะหาพวก ก็เรียกลูกๆมา เอาพวก เพิ่งได้ยินไหมแม่พูดอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยหาพวกแหละ ใช่ไหมจ๊ะ ไอ้ลูกคนอื่นก็ อะไรได้ยินพ่อพูดอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ยายนะไม่อยากให้พ่อกับแม่ทะเลาะกัน ก็เรียกถามคุณยาย ได้ยินไหมน่ะ แม่พูดเงี้ย ยายก็บอกว่า ไม่รู้สิ พูดกันยังไงอะไรต่างๆเนี่ย ตอนนั้นไม่รู้ไม่ได้คล้ายๆไม่ได้ฟังอะไรอย่างนั้นนะ พ่อก็เมาก็เลยแช่ง ขอให้หูหนวก500 ชาติ ยายกลัวโอ้โห เพราะว่าคำของพ่อของแม่ ที่พูดนี่ ถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สุดสำหรับลูก บอกว่าทุกคนจำไว้เนี่ย ลูกคนนี้เนี่ย บอกว่า ไม่ได้ยินที่พ่อแม่พูดอย่างนี้ ทีนี้ยายก็ฝังใจก็คิดว่า เราจำเป็นจะต้องทำอย่างนั้นเพื่อไม่ให้ทะเลาะกัน แล้วก็เอาเราก่อนพ่อตายเราจะขอขมาพ่อ ตามธรรมเนียมปฏิบัติกันมาอย่างนั้น พอถึงวันสุดท้าย เมื่อพ่อจะละโลก ยายไม่ได้อยู่ด้วยเพราะท่านขยันท่านก็ยังอยู่ในท้องนา คนอื่นก็ขอขมากันหมด ท่านไม่ได้ขอขมาเลยเพราะประโยคนี้มันฝังใจท่าน ท่านกลัวว่าท่านจะหูหนวกไป500 ชาติแต่จริงๆพ่อคงไม่ได้มีเจตนาอะไรก็พูดไปอย่างนั้นเลย แต่ว่าลูกกลัว เพราะถือว่าคำของพ่อเนี่ยศักดิ์สิทธิ์มาก ดังนั้นเนี่ยก็คิดในใจเสมอว่า จะต้องไปขอโทษขออโหสิกรรมกับพ่อให้ได้ ไม่ว่าพ่อจะไปอยู่ที่ไหนก็ตาม นั่นคือจุดเริ่มต้นของการพลิกผันชีวิตเปลี่ยนแปลง จากชีวิต ของคฤหัสถ์ก้าวเข้าสู่ชีวิตของนักบวชทีเดียวแหละ เห็นไหมเจ้าว่าดวงตะวันเห็นด้วยดวงตาท่านยังอยากขี่คาราบาว ไปให้ถึงดวงตะวัน นั่นว่าถือว่าเป็นความคิดที่สุดยอดของชาวนาทั้งหลายแล้วในโลกแต่นี่ยิ่งกว่านั้นอีก พ่อไปอยู่ตรงไหนในปรโลกซึ่งก็ยังไม่รู้อยู่ตรงไหน ปรโลกมันภพภูมิมันตั้งเยอะแยะก็ไม่รู้จะไปตามยังไงแล้วก็จะไปยังไงแต่จะไป นี่คือ หัวใจอันยิ่งใหญ่ของครูยาอาจารย์ของเราจ้า
สาธุ
พรุ่งนี้ค่อยฟังตอนต่อไปกันแล้วกันเดี๋ยวเราฟังตามติดใจอีกสักเพลงหนึ่ง